สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องของ Blender 3.2 กันนะครับ จริงๆมันมีเรื่อง เปลี่ยนแปลงปรับปรุงมามากมายนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์สำคัญสำหรับ งานพวก ArchViz เนี่ยก็คือ แบ่งออกเป็น 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Light Group นะครับ คือการทำชุดของจุดกำเนิดแสง เรื่องที่ 2 คือมีการปรับปรุงเรื่อง Curve Pen Tool เข้ามานะครับ และเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของ Caustic Effects นะ ซึ่งแต่ก่อนต้องทำเป็น Fake Caustic กันค่อนข้างมากนะครับ ใน Release นี้ก็ถูก include เข้ามานะครับ ผมจะแบ่งเรื่องนี้เป็น 3 ตอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องของ Light Group ก่อนแล้วกันนะครับ Light Group เนี่ยความเป็นจริงแล้ว มันคือการแยกจุดกำเนิดแสงเป็น layer เอาไว้นะครับ แล้วเวลาเราสั่ง render เนี่ยเขาจะแยก Channel เอาไว้ เราก็สามารถจะ ไป เปิดหรือปิด Channel ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะได้ Combination ของ Lighting แบบต่างๆ โดยที่ไม่ต้อง render ใหม่ นะครับ อันนี้ก็จะถ้าไปเทียบกับ V-Ray ก็คล้ายๆกับ Mix Light ใน V-Ray นะครับ ซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก ในตัวสำหรับการทดลองเรื่องเกี่ยวกับ Lighting Effects นะครับ มาดูก็มาทำไงบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ ตัว Light Group เนี่ยจะทำงานกับ Rendering Engine ที่เป็น Cycle เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น Cycle นะครับ เป็น Cycle ปกติเราอาจจะอยู่ที่ Eevee นะครับ เพราะว่ามัน render เร็วดีนะครับ ผมก็จะต้อง switch ไปที่ Cycle นะครับ ถัดมามาดูที่ Layer นิดหนึ่ง ใน Layer เนี่ยนะครับ มันจะมีหัวข้ออันหนึ่งซึ่งสำคัญมากสำหรับการทำเรื่อง Light Group นะครับ คือส่วนที่เรียกว่า denoising data นะครับ คือเวลาที่เราทำ combination เนี่ย เวลาเรา render พวกเราอาจจะเคยเห็นมันมี noise เกิดขึ้น ในภาพแล้วต้อง render ที่หลาย loop มากๆ เพื่อให้ noise มันหายไป บางคนก็ใช้ denoise เพื่อจะลดไอ้ noise เหล่านั้นลงใช่ไหมครับ แต่ว่ากรณีที่เราทำ light group แบบนี้เราจะต้องเปิดตัว denoising data นี้ไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ตอนที่เราไปทำ combine layer ของ light group ต่างกันเนี่ย มันจะเกิด noise เยอะแยะไปหมดเลย เราต้องการ data นี่มาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ enable ตรงนี้ไปนะครับ denoising data นะครับ ถัดมาเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเห็นในหัวข้อของ ใน layer เนี่ยแหละครับ ล่างสุดเนี่ยมันจะมีตัวที่เขียนว่า light group นะครับ ใน light group เนี่ยก็คือการจัดชุดของไฟ นี่ผมมีจุดกำเนิดแสงหลายอันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองปรับนิดหน่อย เช่นตอนนี้ผมมี spotlight มี sunlight นะครับ spotlight คือชิ้นนี้นะครับ แล้วผมก็มีตรง light source ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมจะลองตั้งอันนี้ว่าด้านข้างหลอด 2 ชุดเนี่ย มันเป็นตัวที่ผมตั้งชื่อว่า side light แล้วกันงั้นเริ่มต้นเลยทำ light group ก่อนนะครับ ผมสร้างบวกขึ้นมานะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อไปว่าอันนี้เป็น side light แล้วกัน นะฮะสมมุติ ถัดมาตรงนี้นะครับที่ส่องตัว sculpture ตัวนี้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อมันว่าเป็น sculpture แล้วกัน เพื่อเราจะได้เป็น reference แล้วนึกออกก็คืออะไรนะครับ ถัดมาอีกอันหนึ่งผมมีตัว light ที่อยู่ตรงหลืบเนี่ยนะครับ ซึ่งผมอยู่ในชุดที่เป็น area light นะครับ ผมเลือกอันนี้ทั้งหมดมาแล้วผมจะ ยังไม่ได้เลือกไม่ต้องสนใจนะฮะผมเอาชุดนี้ก่อนมันมีอยู่ 4 หลอดนะครับ ผมก็จะสร้างตัวนี้เป็น cove light แล้วกัน ceiling แล้วกัน เพื่อให้นึกออกนะครับ ถัดมาอันผมมี sunlight อีกอันที่อยู่ด้านนอกที่ส่องผ่านช่องเปิดนี้เข้ามานะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น sun แล้วกัน ผมสร้างไว้สัก 4 ชุดก่อนแล้วกัน เพื่อเป็นไอเดียก่อนนะครับ อันนี้คือสร้างเฉยๆนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราสร้าง light group naming ไว้เฉยๆ ถัดมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำถัดไปคือเราจะ assign จุดกำเนิดแสงเหล่านี้ลงไปอยู่ใน light group ที่เราต้องการ ตอนนี้ผมอยู่ที่ sun ผมเลือกอันนี้อยู่แล้วนะครับ ให้ไปที่ object property นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่ตรง light group ตรงหมวดของ shading นะครับ เราเห็น light group อยู่ เราก็ตรงนี้ผมให้มันอยู่ใน sun นะครับ ปกติมันจะว่างนะครับผมทำให้ดูก่อนปกติมันจะว่างอย่างนี้ คลิกลงไปนะครับ แล้วเราก็เลือกตรง sun ที่เราเลือกไว้นะครับ ถัดมามาดูอีกอันคือตรงนี้ ไฟดวงนี้ผมต้องการให้มันไปอยู่ใน sculpture ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ add ไปอยู่ที่ sculpture นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ อันนี้ผมให้มันอยู่ที่ side light เห็นไหมฮะ ชิ้นนี้ ก็อยู่ที่ side light อย่างที่ผมบอกปกติมันจะว่างนะครับ เราต้องเลือก ลงไปก่อนนะ side light ตัวนี้เป็น side light นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น sculpture เดี๋ยวผมเช็คเพื่อความแน่ใจ เพราะตอนนี้มันเป็น ตัวเล็กตัวใหญ่อยู่นะครับ ผมจะเอาออกก่อน แล้วเอาชื่อที่ผมใส่ใหม่ เอาละ กลับไปดูที่ sunlight อีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้แน่ใจ ผมปิด sun เพื่อให้แน่ใจว่ามันถูกนะครับ เอาละตอนนี้ผมมี light group เกิดขึ้นนะครับ เราจะเซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามี Data ละ ถัดไปนะครับ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็สั่ง render เลยนะครับ ผมไม่ลองสั่ง render ดูนะครับ render image ตรงนี้ โดยที่เปิด Light Group ทุกตัวนะครับ แล้วก็สั่ง render ไป แต่แน่นอน มันใช้เวลาในการ render ค่อนข้างนานทีเดียวนะครับ ผมจะ ปล่อยให้เป็น render ไปก่อน เดี๋ยวผมจะ pause วิดีโอแล้วเดี๋ยวพอ render เสร็จแล้วกลับมาดูกันอีกรอบนึงนะครับ เอาละครับ หลังจากเรา render เสร็จเรียบร้อย เราก็ได้ภาพซึ่งมี light source ทุกตัวนะครับ ในรูปนี้เนื่องจากเราพอ render เสร็จ ถ้าเราเซฟไว้เฉยๆนะครับ เราไม่สามารถจะทำ compositing ได้ วิธีการก็คือให้เราไปเซฟงานเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวระหว่างที่เราทำงานมันอาจจะเละนะครับ แล้วก็ต้องมานั่ง render ใหม่เสียเวลา เราก็ไปที่ image เนี่ยนะฮะเลือก save นะครับ เวลาที่เราเซฟ image ตัวนี้ไปนะครับผมต้องเลือก save as ก่อนเพลินไฟล์นี้มันมีชื่ออยู่แล้วนะครับ save as พอเรา save as เสร็จสิ่งที่เราทำคือเราจะเปลี่ยนจาก PNG ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ format ที่ชื่อว่า Open EXR นะครับ อันนี้เป็นEXR multi layer เนี่ยนะครับ มันเป็นไฟล์ซึ่ง เขาแยก rendering ไว้เป็นชั้นๆนะครับ ซึ่งก็ตามที่เราแยก light group ไว้ใช่ไหมครับ มันก็แยกเป็นชั้นๆ เราต้องเซฟเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเราเซฟเป็นพวก JPEG หรือ PNG เนี่ย เราจะไม่สามารถจะเอาไปแยก layer ของแสงเพื่อจะทำอย่างอื่นได้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ผมเซฟไปเรียบร้อยแล้วเป็น EXR นะครับ ผมจะลองให้พวกเราดูว่าถ้าผมเปิดไฟล์ใหม่เลยนะครับ new นะครับ new file เดี๋ยวเราจะเอาภาพที่เราเซฟเสร็จไปแล้ว แล้วมาทำ composite กัน จริงๆอ่ะเราพอเรา render เสร็จ เราทำเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าปกติเราไม่ค่อยนิยมหรอก เรา render แล้วก็ปล่อยไว้มันอาจจะใช้เวลานาน เสร็จแล้วก็เซฟไว้ แล้วเราค่อยมานั่งทำตัว mix layer กันทีหลังนะครับ หรือเรียกว่า light group กันทีหลังนะครับ วิธีการนะครับ พอผมมาที่นี่แล้วผมไปที่ compositing นะครับ แล้วก็ติ๊กตรง use node นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันมีรายการอันนี้อยู่ แต่มันจะว่างนะครับ เพราะว่ามันมีแค่รายการของ render layer ซึ่งตอนนี้น่าจะไม่มีอะไร เพราะผมยังไม่ได้ render เลยหลังจากผมเปิดไฟล์ใหม่ แต่คราวนี้เนี่ย ผมก็จะเอาไอ้ตัว ไฟล์ที่ render ไว้แหละมาใช้ วิธีการก็คือ เราก็ไปใช้วิธี ผมจะ delete layer render layer ทิ้งไปนะครับ แล้วผมมากด shift A นะครับ แล้วก็ add input ของ image ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ที่ image ตัวนี้เราจะไป open file ที่เป็น exr มา open นะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวที่เป็น exr ที่ save เอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับ open มา เวลา open เข้ามามันก็เหมือนดูเหมือนปกตินะครับ ดูเหมือนปกติ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือ layer ตรงนี้ ผมจะเปลี่ยน layer ตรงนี้เป็น view layer นะครับ เป็น view layer สังเกตดูนะครับ พอผมเปลี่ยนเป็น view layer เนี่ย list พวกนี้จะเกิดขึ้น จะสังเกตดูตรงนี้ก็มีคำว่า combine ceiling นะครับ ceiling sculpture side light sun 4 ตัวนี้คือ light group ที่ผมทำเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ตั้งต้นขึ้นต้นด้วยคำว่า combine นะครับ เสร็จแล้วเราจะมี denoising albedo นะครับ denoising depth denoising normal เนี่ย เสร็จแล้วจะเอาพวกนี้ไปใช้ในการ combine เพื่อให้ภาพมันลด noise ลงนะครับ แล้วดูทีละอัน ที่เราอยากจะดูว่าหน้าตาเป็นไง เพราะเมื่อกี้ตอนที่เรา render มาเราจะเห็นวิวตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ render เราเปิดไฟล์มาเฉยๆ เราก็จะใช้ node เข้ามาช่วยนิดหน่อยคือ view นั่นแหละนะครับ อยู่ใน output นะครับ viewer นะครับ ผมได้ตัวนี้มาอัน แล้วผมลากเอา combine มาต่อที่ image เราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย ผมจะกดตัว V เพื่อย่อมนิดหน่อย อันนี้คือรูปที่เรา render ไปเมื่อกี้นี้ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมเหมือนปกติ แต่ด้วยความที่พอมันมี layer จะเกิดอะไรขึ้น สังเกตดูนะครับ ผมจะลองเอา lighting ที่อยู่บน ceiling มาอย่างเดียว ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเอาตัวนี้ลากมาต่อที่ image เราจะเห็นว่าตรงอื่นไม่มีเห็นไหมฮะ ไม่มีนะครับ ผมลากจาก sculpture ซึ่งเป็นไฟที่ส่องตรง sculpture 2 ตัวเนี่ยนะครับ ผมลากมาต่อที่ image เราเห็นมีไฟนี้ส่องอยู่นะครับ ถ้าผมจะเอา side light มาต่อ ก็คือไฟที่อยู่ด้านซ้ายของโมเดลเราเนี่ยนะครับคือด้านนี้ ด้านอื่นไม่มีเห็นไหมฮะเราจะลองเอา sunlight อย่างเดียวมาต่อ นะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกของ sunlight อย่างเดียว เพราะเราสามารถที่จะเลือก บางตัวมาดูได้นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราอยากมี combine เช่นผมต้องการ sunlight กับ ceiling เข้ามา 2 ตัว แน่นอนวิธีการง่ายสุดก็คือผมใส่ mix node เข้าไปใช่ไหมครับ ผมใส่ mix น่าจะอยู่ใน filter ไหม search ดีกว่า mix node นะครับ แล้วผมก็จับมาวางนี้ ใน mix node เนี่ยนะครับเขาก็จะเอา 2 รายการ ตอนนี้มันมี image ของ sun ตัวนี้นะครับ แล้วผมต้องเอาอีกตัวมา เช่น ผมจะเอาตรง side light มาต่อที่นี่ นะครับ ก็จะเป็นระหว่างการใช้ light ตรงกลาง แต่ตอนนี้ factor มันเป็น 1 นะครับ แล้วมันเป็น mix นั่นหมายความว่ามันจะอยู่ที่ข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าผมใส่เป็น 0 สังเกตดูนะครับ เราก็จะได้ sunlight อย่างเดียว เพราะตอนนี้เราดึง sunlight มาใช่ไหมครับ แต่ผมไม่เอาตัวนี้ ผมเปลี่ยนจาก mix node เนี่ยเป็น add เฉยๆ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น 1 นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเวลาเราเลือก factor เป็น 1 แล้วเราใช้ add mode หมายความว่าไอ้ตัว image ตัวแรกก็อยู่ ตัวที่ 2 เข้ามา mix เข้ามา 100% ของตัวที่ 2 มันก็เลยได้เหมือนกับว่าเป็น 2 อันรวมกัน เห็นไหมฮะ อันนี้เราก็จะได้แล้ว เพราะถ้าเกิดเราอยากได้หลาย combination เราก็สร้างเผอิญตัว mix node เนี่ยมันทำได้ทีละคู่ใช่ไหมครับ เราก็เอา mix ตัวเนี้ยมาใส่หลาย ๆ ตัวนะครับ มันก็จะกลายเป็น combination ของ lighting เกิดขึ้นนะครับ ผมจะปล่อยไว้แค่ 2 ตัวก่อน ทีนี้ผมจะมาพูดถึงกรณีที่ เราอยากที่จะ ปรับความสว่างหน่อยนะครับ ปรับความสว่างว่าทำยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปใส่ตรงนี้นะครับ ผมอยากจะปรับความสว่างเฉพาะ side light ทำได้ไหมนะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะใส่ตัว exposure node เข้ามาช่วยนะครับ Shift A นะครับ search exposure นะครับ exposure ทีนี้เวลาผมได้ exposure มา ผมต้องการ side light ไปผ่าน exposure ก่อนนะครับ ก็คือลากนี้ไปต่อที่นี่ แล้วค่อยเอา image นี้ไปต่อที่นี่ นะนั่นหมายความว่าตอนนี้ ผมมี exposure ข้างนี้อยู่นะครับ มี exposure ข้างนี้นะ ทีนี้ exposure ตรงนี้ถ้าผมจะเพิ่มมันนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ผมจับผิดที่นะ sunlight ต้องอยู่ที่นี่นะ ขออภัย ตอนนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับ ผม exposure ผมลองเพิ่มดู เห็นว่าไฟด้านนี้มันสว่างเห็นไหมครับ แล้วก็ หรือผมจะปรับลง สมมติผมเหลือ0จะเกิดอะไรขึ้นลองดูนะ ฮะมันก็จะลงไป exposure แบบจริงๆ exposure เป็น0นี่จะเท่ากับต้นฉบับนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะลองติดลบดูเพื่อให้มันมืดลงเห็นไหมฮะ ดูเผินๆอาจจะคล้ายๆดับไฟนะครับ ก็เอา exposure เข้ามาช่วยเห็นไหมฮะ ในการปรับแต่ง ได้นิดหน่อยนะครับ เราอาจจะ combine สีของแสงได้นะครับ โดยเอาไอ้ node ที่เป็น mix node เนี่ย แล้วก็ multiply สีอันเข้ามา มันก็จะมีการ add สีเพิ่ม เช่น เราอาจจะไฟสีเหลือง เราอาจจะ add ด้วยอะไรเข้าไปนิดหน่อยก็พอได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราใช้ exposure เป็นหลักก่อนนะครับ ทีนี้เราสังเกตดูหลังจากเรา mix มาแล้ว สิ่งที่เรามองเห็นบนจอเนี่ย พวกเราจะเห็นว่ามัน สีของมันเนี่ย มันมี noise เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า denoising node เข้ามาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกด Shift A นะครับ search denoise นะครับ denoise node มานะครับ ทีนี้ denoise node เนี่ยมาทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ผมได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ final image อยู่ที่นี่นะครับ ผมแพนไปนิดหนึ่ง โอเค นะครับ ถัดมาสิ่งที่ผมต้องการคือ เราจะเห็นว่าใน denoise เนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้าง 1 ก็คือ normal ผมก็เอา denoising normal ที่ได้จาก layer composite มานะครับ ผมต้องการ albedo denoising albedo ตัวนี้เอามาใส่ใน albedo นะครับ ถัดมา ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ image ที่ได้จากการ mix มาแล้วเป็น final mix image มาแล้ว ผมเอา image มาต่อที่ image ตัวนี้ แล้วก็เอา image ตัวนี้กลับไปต่อที่ image ของ output viewer นะครับ แล้วรอนิดนึงนะครับ มันจะ combine กันนิดหน่อย แล้วเสร็จแล้วสังเกตดูเห็นไหมฮะ เราได้ภาพซึ่ง denoise ไปแล้วคุณภาพของภาพ อยู่ในเกณฑ์ดีมากเลย นะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่เราจะ render หนเดียว แล้วเราก็ได้ lighting effect แบบต่างๆ อันนี้ดีไซเนอร์น่าจะชอบนะครับเลยทดลองเปิดปิดไฟ เปลี่ยนโหมด mix กันกลางวันกลางคืนหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ composite แล้วนะครับ เราได้ภาพแล้วคำถามถัดไปคือ แล้วเราจะเซฟมันยังไงนะครับ เราจะเซฟมันยังไงนะครับ ตอนนี้มันจะเห็นว่ามันไม่มีที่ให้เราเซฟนะครับ มันไม่มีที่ให้เราเซฟ แต่ผมได้ combination มาแล้วนะครับ นี่สิ่งที่เราทำก็อาจจะต้องวุ่นวายนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะไปเปลี่ยน เราต้องใช้สิ่งที่เรา image editor มานิดหนึ่ง ผมจะขยับตรงนี้ขึ้นมานิดหนึ่งจะได้เห็นไอเดียนะครับ ตรง view เนี่ยมันปกติมันจะเป็นตัวที่เรียกว่า dope shot dope sheet นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าเราอยู่ใน view composite นะครับ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น image editor ก่อน นะครับ เวลาได้ image editor มันจะว่างๆนะครับ มันจะว่างๆนะครับ เราก็จะเปลี่ยนการแสดงผลตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น viewer node ก็คือ view node เนี่ยนะครับ viewer node ก็คือภาพนี้เห็นไหมฮะ ก็คือภาพนี้แหละ นะครับ พอเราได้เป็น viewer node เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปที่ image แล้วก็ save ครับ เราก็เลือกเอาสิจะเป็น PNG จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในกรณีเราอาจจะออกเป็น PNG หรือออกเป็น JPEG ไปละ เราก็ได้ combine แบบที่ 1 แล้วก็ไป mix อีกแบบ combine แบบที่ 2 แล้วก็จะได้ schematic ของ lighting แล้วก็นำไปเสนองานต่อไปได้นะครับ อันนี้ผมถือว่าสำหรับผมผมถือว่าเรื่องนี้สำคัญมากใน Blender 3.2 นะครับ ถึงแม้ว่า Light Group ดูเหมือนมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราพอเข้าใจเรื่อง node บ้างเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยยาก อาจจะดู สลับซับซ้อนกว่าการใช้ Mix Light ในตัว V-Ray นะครับ แต่ก็ Light Mix ถ้าเรียกตรงๆ มันก็ Light Mix ใน V-Ray เนี่ยจะใช้ง่ายกว่าเยอะตอนเราเซฟอะไรก็ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่นี้ก็ถือว่า ช่วยพวกเราได้เยอะลดเวลาไปได้มากนะครับ ก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ สำหรับตอนแรกของ Blender 3.2 ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าเราจะไปดูเรื่อง Pen Tool กันนะครับ มาดูว่าไอ้ตัว Curve Pen Tool นั้นเนี่ย มันปรับปรุงอะไรให้เราช่วยในงาน ArchViz ได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ